อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของการหา iC คุมไฟนะครับ ชุด iC คุมไฟนะครับ กรณีเครื่องที่ไม่มีลายวงจรนะครับ อาการอาจจะอ่าเปิดติดแต่ไฟหน้าจอไม่ขึ้นนะครับ อาจจะทั้งลองจอใหม่แล้วก็อ่า ยังไม่แสดงผลนะครับ การหา iC คุมจอ อ่าทำดังนี้นะครับ หลักการนะครับนะสมมุตินะครับ เราจะสังเกตในส่วนของขาไฟบวกขาไฟลบนะครับ หรือว่าจะ เอ เค หรือว่าจะหนึ่ง สอง ก็ว่าไปนะครับผมเราจะใช้ในส่วนของมิเตอร์นะครับผมมิเตอร์อ่าวัดไฟแบบเข็มก็ได้ครับอ่าปรับมาที่ย่านคูณหนึ่งนะครับผมคูณหนึ่งครับผมอ่า จะเอาในส่วนของเข็มสีดำนะครับ จิ้มไปในส่วนของขาแรกก่อนนะครับ จะเป็น A หรือว่าเป็น K ก่อนก่อนก่อนก็ได้ครับอ่าตามภาพนะครับอ่าแล้วก็เข็มสีแดงนะครับผมออก สแกนหาไปนะครับ สแกนหาไปนะครับผม อ่าส่วนใหญ่คุมไฟจะประกอบไปด้วยสามอย่างก็คือหนึ่งคอยไดโอดตะขาบหกขานะครับผมอ่าให้เรา อ่าจิ้มหาในบริเวณนี้นะครับผมอ่า อ่าครับผมถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่า เข้ามาที่ขาขานี้ครับอ่าก็คือ ขา A เข้ามาที่หัวไดโอดฝั่งที่มีขีดนะครับผมหัวไดโอดฝั่งที่มีขีดจะเป็นในส่วนของ แอล ซี ดี บวกเสมอๆนะครับ อ่าโอเคนะครับในส่วนของ แอล ซี ดี บวกนะครับผมลายนี้นะครับจะเข้าที่หัวไดโอดฝั่งที่มีขีดเสมอๆนะครับอีกขาหนึ่งขา K นะครับผมขา K คือขาไฟลบนะครับผม อ่าจะเข้าที่ บริเวณตะขาบหกขานะครับผม อ่าหาไปครับสแกนไปครับผม อ่า สแกนไปว่ามันเข้าที่ขาไหนครับ อ่านะครับผมเข้าที่ตะขาบหกขานะครับ ครับ อ่าขากลางของตะขาบหกขานะครับ ก็แสดงว่าชุดนี้คือชุดคุมไฟจอนะครับผม โอเคไหมครับอ่าโอเคครับอ่าเราก็จะใช้ในส่วนของหลักการเดียวกันในส่วนของการหาในส่วนของ ชุดอ่า ชุดชาร์จไฟนะครับอ่าลายชาร์จอ่าในกรณีที่เครื่องไม่มีลายวงจรเป็นต้นนะครับอ่าสมมุติถ้าอยากรู้ว่าเครื่องเครื่องอ่าสมมุติเป็นระว่าแบบ อ่าเป็นเป็นแปดร้อยนะครับอ่าระว่าแปดร้อยอ่าอยากรู้ว่าในส่วนของ อ่า iC คุม คุมอ่า iC คุมอ่าในส่วนของชาร์จอยู่ไหนนะครับให้เอาอ่าในส่วนของเข็มสีดำนะครับผมเข็มสีดำจิ้มไปที่อ่า ขาไฟชาร์จ ลายบวกนะครับผมอ่าขาไฟชาร์จไฟบวกเข็มสีแดงเข็มสีแดง เข็มสีแดงก็ออกสแกนหาครับส่วนมากจะอยู่ที่ในส่วนของ วี ซี เอช จี นะครับอ่านะครับ เอาไว้นะครับ อ่า เข็มสีดำ จิ้มที่ตูดชาร์จลายบวกนะครับผม เข็มสีแดงออกสแกนหานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอที่ในส่วนของ จุด test point วี ซี เอช จี นะครับผม อ่า สมมุติ อ่าแสดงว่าลายถึงกันกับตรงบอร์ดนะครับ แต่ถ้าสมมุติถ้าอยากรู้ว่า iC ชาร์จของรุ่นนี้อยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันครับ มา ใช้หลักการเดียวกันนะครับผม สแกนได้เหมือนกันครับ ดำจิ้มที่ตรงตูดชาร์จนะครับผม ดำจิ้มที่ตูดชาร์จนะครับผม จิ้มที่เป็นตูดชาร์จลายบวกไว้นะครับ สีแดงแล้วก็สแกนหาไปครับ อ่า สแกนหาไป อืม ว่ามันเข้าที่ขาไหนนะครับ นะครับผม เข้าที่จุดนี้ก็แสดงว่า อ่า เข้าที่จุดนี้ก็แสดงว่าจุดบริเวณนี้คือในส่วนของ iC คุมชาร์จนะครับผม โอเคนะครับ อ่า เราก็นำหลักการเดียวกันไปใช้ในส่วนของเครื่องอื่นๆได้ ในกรณีที่ ไม่แน่ใจว่า อ่า ในส่วนของ V ชาร์จหรือว่าลายชาร์จบวก อ่า อยู่ที่ขาไหนซ้ายขวาหรือว่า เป็นยังไงนะครับผม ให้เราในส่วนของตัดสาย ยู เอส บี เลยลงทุนเลยนะครับ ตัดสาย ยู เอส บี อ่า ก็จะสีแดงหรือว่าสีส้มสีอะไรที่มันสีแก่ๆหน่อยสีเข้มหน่อยจะเป็น V ชาร์จนะครับผม อ่า หลักการเดิมครับ อ่า หลักการเดิมจิ้มที่ในส่วนของ อ่า เข็มสีแดง เข็มสีดำนะครับ จิ้มไว้ที่ ตรง V ชาร์จทาง อ่า ทาง V ชาร์จ นะครับผม มาแล้วก็เข็มสีแดงออกสแกนหาไป อ่า ว่าเข้าที่บริเวณไหนนะครับผม อ่า เข้าที่บริเวณนี้ก็แสดงว่าชุดนี้คือชุดในส่วนของ iC คุมชาร์จนะครับ เอาหลักการง่ายๆตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ